เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับการไปเชือมผู้อื่นในเกม Fire Night Freddy ภาค2ในคืนที่3มาดูว่ารับคลิปนี้จะจบเร็วอีกหรือเปล่าไปครับลุยคืนละคลิปแต่ถ้าเกิดคืนไหนโหดไม่จบไม่เลิกโทรมาอีกแหละสวัสดีสวัสดีส มันบอกว่าเห็นไหมเราก็ยังงอดอยู่ใช่ัต์ฉันตัวตึงแต่คืนนี้จะมีอะไรยากขึ้นเนี่ยไอตัวนี้แรกอุ่นว่าฟ็อกซี่แต่ความจริงไม่ใช่นะเข้าใจผิดไปตั้งนานรูดูมีเครื่องใหม่ขึ้นตรงเนี้ยอ๋อลืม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 ซิบล็อก มัวเมาลืมมิวสนะิกบ็อกซ์ตมไม่ตายนะผัคงไม่ตายนะไม่เอานะมันะมันมาเลยเหรอม,มาเลยเหรอวันเนี้ยเฮ้ยังคุยกันไม่จบเลยนะมาดูมันดิมาไวไป ออฟฟ็กซี่มันจะล่แค่ห้องโถงครับไอตัวที่เหลือเนี่ยไม่มาทุกที่ทุกทางเฮ้ยมันมาทุกที่ทุกทางนะครับหรือมีเสียงมันมีเสียงมาแล้วเสียงหายใจเบา ว่ามีใครอยู่บ้างสามคนอยู่ครบนี่ก็อยู่ครบพ็อกซี่ไม่อยู่แล้วก็ปั่นไปคืน3ามอาจจะจบไวก็ได้นะถ้าจบไวก็อย่ากโกรธที่อุ่นนะตัวมันตึงนะครับนี่อะไรอะนี่อะไรมาใหม่วะอะไรอะ ตัวนั้นกปั่นมือสิกบล็อกก่อนกปิดหน้ากากไปไหมไปแล้วโอ้ตัวเร็ววะแล้วมีกระดาษมาบังด้วยไปเลยนะปั้นต่อกัอนในท่อไม่มาแล้ววะ พอสายข้อขวาไม่เห็นวโอ้ยสารลากากนรอดไหมออัอน,นี้มันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยภาษาคุยไปซะเยอะตายรอบที่หนึ่งเมื่อกี้ก็ไม่ได้ฟังด้วยตัวนี้ปราบไงวะมันเข้ามาไวมากอาลองใหม่ครับคืนที่สามขอแก้ตัวแก้ตัว เือนที่สามก็ตายสามรอบแล้กันไม่เกินนี้เนี่ยมันขยับมากขี้โก s t ี่มาไงอ่ะ ทำไงเนียฮ้เขาเป็นใครเขามาไงอ่ะน้อไม่ยินจ้องกูเนี่ยนะาช่างมันอยากจ้องก็จ้องไปมีไปยังอยู่ครับมี่ไปยังอยู่นะ Do uh, you know how these local stories come and go and seldom meet anything? What do? I can personally really uh. assure you that whatever is going on out there, <coughs> however tragic it may be, has nothing to do with our establishment. It's just all rumor and speculation. We're -sí trying to make a buck, you know. And our guard during the day has reported nothing of these. We need our watch oh, it it be Okay, well anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow. Oxy, you're -sí, ไอ้คนเนี้ยมีคนมายืนมองแบบเนี้ยรู้สึกไม่ดีเลยไขอดูกันนี้หายไปหนึ่งครับอันนี้ยังอยู่โอ้โหฮกล้าไปไหนแล้วอุ้ยกล้วยตัวนี้ว่ะต้องทำไงกับมันวะออกซี่ไปเลยนะ ขอดูกันหายไปแล้วหายไปแล้วจ้าส่องไฟไปไหมเออไปไปอย่ามาเลยจ้ะไปไหนไปทางนั้นมาทางไหนไปทางนั้นนี่เหมือนเสียงเหมือนเสียงไม่มีไม่มีไม่มีมมหลอนไปเองเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วนี่ไงเราเจอมันแล้วเราเจอมันแล้ว โอ้มึงมากันแบบนี้โอ้ยเสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นปั่นเลยนะไปไหมไปแล้วไปแล้วไอ้น,นี่กูจะหมดมแล้วมึงนะอุย้ยตายอีกแล้ว ข้อสงสัยไอตัวนั้นมันมายืนทําไมและพี่บอนนี่ไม่ใช่พี่บอนนี่ดอ,อตัวนั้นน่ะไอตัวมันไม่มีหน้าไอตัวตุ๊กตาสีฟ้าทาไงกับมันวะรอบที่สามแล้วนะมาเฮ้ยไอตัวหุ่นขี้ก้างไอตัวที่มันไม่มีหน้าเนี่ยแหละปั่นก่อนเลยบอนนี่ก็น่ากลัว ตัวนั้นก็มาเนี่ยไอตัวเนี้ยเฮ้ยเฟดดี้ม่งมาไววะ่ะมาไวมากครับเฟดดี้อ่ะจริงๆก็คือดูสองอันนี้แหละมันโผ่มาก็ค่อยสองไฟใส่มันเนี่ยสีแบบเนี้เพราะมีตัวครับสองไฟใส่มันไปยังอย่างนี้เรียกว่าไปเปล่าวะาไปเขาไปแล้ว เนี่ยจริคอยสองไฟไซ้ายขวาก็อ,าอย่างเงี้ยพอก็ได้นะแล้วก็ปั่นครับลองใช้วิธีนี้อาจจะรอดก็ได้นะดูแค่3จุดกับเป่าอีกจุดที่4เนี่ยใช้วิธีนี้ครับลองดูนะใครมาใครมาใครมาครับเออฟอ็อกซี่ไปไหมไปเร็วอันต่อ เห็นไหมง่ายๆเพิ่งตีหนึงน่งเองนะใจเย็นนะทุกคนรอบที่สามแล้วต้องเล่นแบบใจเย็นเสียงอะไรวะเหมือนเสียงใครบางคนที่ใกล้เข้ามาเนี่ยเสียงแก้มีตัวมาตรงกลางครับส่องเข้าไปไปไหมโอ้ ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมน,นี่ไงไอตัวจานตัวนี้ชอบมันมาปิดเราอ,ะอ่ะไอยังอยู่อ่ะโอ้โหกูต้องนั่นแล้วอ,ะอ่ะยังอยู่กูต้องปั่นแล้วจ้ามันยังอยู่ไป ไอคู่เลยไหมไอตัวนี้ม่นทำไงวะนี่ไอตัวนี้มันเข้ามาไหมวะกลัวจังเลยอะทุกค,คนกลัวมีตัวมาอีกแล้วนี่ข้อมันจะเข้ามาตอนไหนวะกลัวไปแล้วไปแล้วออมไปเองนี่วะใครมาอีก ใครมาอีกฟอกซี่มาอุย้ยไอ้นี่มาอีกแล้วเฮ้ยัาดีตาแป๊วเชียวซ้ายๆายไม่มีขวามียังมีปั่นก่อนปั่นก่อนทุกคนตีสองเองไม่เดือดจังวะไม่มีไม่มีไม่มีมมมมโอเคปั่นต่อไปปั่นต่อไป ออยังรอดอยู่นะใครมาอีกใครมาอีกใครมาอีกออกซี่กับสองตัวใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ไปเถอะกูเล่นถูกปะสงสัยเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วแต่ขอปันก่อนดูสิกบ็อกแลวชิก,ก้ามัตรงกลางนะกลาตรงกลางใกล้ๆก,ก่อนค่อยกลัวยังไม่ใกล้มาก ผ่านเยอะผ่านเยอะคุยกับน้องไม่เยอะอุ้ยกูไม่ได้ปิดตกใจหมดป้าเฮ้ยขนลุกเลยเล่นเองตกใจเองไปแล้วใครใม่ครับทีสามมาออกซี่อปั่นกันนะใครมาอีกลาตรงกลางไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนี่ก็ไม่ยาก,กนาี่วะเสียงในท่อมาครับ ในท่อมาเสียงในท่อมายังอยู่เปล่าวะไปแล้ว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 เฮ้ยพี่มาอีกแล้วตอนนี้มีเสียงท่ออีกนะออกซี่ครับปั่นก่อนนะเขาปั่นก่อนนะฮึปปิบ ทันไหมทันไหมเฮ้ยตัวน,นี้ทำยังไงครั้งที่สี่ต้องรอดเราจะไม่เกินไปกันไม่คุยปันอย่างเดียวแล้วก็ส่อง ปั่นแล้วก็ส่องไปมาไอตัวนั้นน่ากลัววะ่ะมันเชื่ออะไรนะไอตัวเนี้ยต้องส่องไฟไล่มันหรือเปล่าวะเสียงเนี้ยแต้งแต้งเมีตัวมาครับมาหนึ่งตัวท่วนเนี่ยมาแล้วมาหนึ่งตัวท่วนไปอย่ามาจ้องอย่ามอง ตัวนี้น่ากลัวสุดเลยเนี่ยมไม่มีเสียงแต้งเต้งแป้ง,ปงอ่ะไม่ต้องมองตรงกลางก็ได้นะจริงๆอะเอ็ดดี้หายวะ่ะใจเย็นอุ่นเราจะรอดได้คือต้องใจเย็นแม่งยังอยู่เอ็ดดี้ยังอยู่เนี่ยเสียงแต้งเต้งเนี่ยมีตัวครับ มีตัวมาหนึ่งตัวฟอ็อกซี่เอาดูหน่อยสิเบดดี้หายมาอีกแล้วไม่มีตัวมาวะ่ะมันยังอยู่นะสองมันไว้อย่าให้มันมาบ่อยอุ่นขนลุกเฉยเลยวะ่ะมองสามห้องสาบกันไป มอ,องไม่เห็นหนะ้าไอ้บ้ากูชาร์จถึงไหนแล้ววะไม่รู้กูกดไว้ก่อนแล้วกันมันน่าจะหายไปเองแหละโอ้กดปุ่มไฟกูอยู่ไหนวะขี้โกงไปแย่แล้ววะแค่ตีหนึ่งเอง ไปเถอะแกไอ้ตัวนี้ยังไงวะไอ้จานกระดาษเค้กเนี่ยโบกไปมาแล้ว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 คราวนี้ใครละ่ะบ็อกซี่เหมือนมีเสียงคนคานมาวะ่ะไปแล้วไปแล้วจ้ามองไม่เห็นนะ่ะใครอีก โอ้โหไอตัวนี้ฮชีวิตกูแค่เล่นก็ยากอยู่แล้วนั่นเจอ้จานกระดาษอุ่นว่านะต้องส่องไปเรื่อยเปล่าวะคอย,ยดูมันน่ะเนี่ยส่องไปไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้โจานทำไงวะจานกระดาษทำไงวะ กดคลิกได้ป่มกดคลิกเลยไม่ได้เลยโอหเล่นยากขึ้นเลยครับคราวนี้กดไฟตรงนี้ไม่ได้ด้วยในท่อมีตัวมามองไม่เห็นนะอีบ้าเอ้ยอมาอีกแล้วที่สามูชอบแบบบิบจันกระดาษแล้วนะ ทำให้โลกมันรู้เขาเล่นกันยังไงอ้กูยังรอดอยู่อ่ะกูยังรอดอยู่อ่ะรอดแบบจานกระดาษแปะหน้ามาในท่ออีกแล้วขอดูสิมาดรูนบอยอีกฝั่งนึงกดไม่ได้เหรอผมมาคู่เลยแั๊หนึงนะติดหน้ากากเลยครับไม่ชัวร์ขอปิดก่อน ไปไหมไปแล้ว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 เฮ้ยกูยังรอดกูมันตัวตึงกันนี่หว่ากูมันตัวตึงเหมือนกันโอเคตีสามนะจ้าให้มันได้ท่อยมันรูนบอยโอโหสองตัวลวด ขอยรอดขอยรอดโอ้โหอะไรวะเนี oh, oh. Mm ่ยเดี s <S s <S ๋ยวเพึ่งเดยวเพิ่งเยวเพิ่งนัดยวเพึ่งนัดที่สี่แล้วทุกคนโวยตัวนี้มาอีกแล้วมึงมึงจะมาอะไรเนี่ยให้กูตอนนี้เนี่ยโอ้โหเพิงจะเฮโหลใครมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปั้นก่อนนะโอ้ยซักซี่มาโอ้โหนซักซี่บันนี่กูโลกไปหมดแล้วปั้นกันมีเดียวไหมโอเคขอรอดนะขอรอดขอรอดจะไปคุยเด็กมันฟังจะไปคุยเด็กมันฟังไม่ยังอยู่อะ จ้าโอเคเฮ้ยไม่ใช่รอด <c oughs> ขอรอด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 ใครมาใครมาวะอุ้ยขอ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 เฮ้ยยังรอชวะ ฉันยังรอดฉันยังตึงบอลดนบอยยังตึงอยู่ขอผ่าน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 น้องโอ้โหยังไปขอผ่านขอผ่านน้องขอผ่าน ผ่านนะน้องเอ้ยผ่านสิมึนก็ผ่านไปสิวะอือหนั่นแหละโอ้ดีใจผ่านคืนสามเฮ้บอกแล้วครับว่าไงคืนละคลิปตายไม่เกินจำนวนคืนมันโผล่มาเรื่อยๆวะ่ะคืนที่แล้วมีสองตัวใช่ปะ่ะคืนนี้แม่งมีสามตัววะ่ะเนี่ยเฟดดี้ก็มา กิกด้าก็มีบอนนี่ก็มามากันครบแก๊งให้เดูทำไมแต่ว่าที่สุดท้ายม่งมาครบทุกตัวมันกดผ่านได้นะถ้าอยากดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ uh มีเสียง is me ไงน้องๆองู๋อยังทำได้ตายไม่เกินจำนวนคืน สคืนผ่านแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่มาคอยดูนะว่าคืน4ี่คืนห้าจะเอาพี่อุ่นคนนี้ยอยู่หรือเปล่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอาใจช่วยพู่นด้วยบ๊ายบายจ้า